แล้วพ่อมึงเป็นไรฟันไม่มีพ่อมึงเป็นไร
เพลง
แดกไม้มากเหรอ เอาดี
บอกกินกระป๋องไรเด่ง ไอ้เปิ้ล
ไอ้ปื้มเนี่ย กูแค่กินเบียร์นะไอ้ปื้มพ่อมึงอะ แดกเคียงชุนนะเออ เหลือเป็นตัวอ่ะ
อืม พี่ผมอกหักไอ้ปื้มไปไหนไอ้ปื้ม ไอ้ปื้มเอาไงไงเด่งดิไอ้ปื้มเคลียร์เด่งเลยเห็นป่ะกินเยอะแล้วแพ้
น่ะเนี่ยมึงก้าวร้าวอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้พี่แจ๊ดมาเล่นที่ร้านเมื่อไหร่จะได้เจอพี่บอลบ้างร้านไหนอะ พรุ่งนี้แจ๊ดเล่นที่ไหนอะ ร้านไหนเออพรุ่งนี้แจ๊ดเล่นร้านไหนเนี่ย พี่เน่งมีสักสองร้อยไหม
นะ ทักเหมือนพ่อมึงเลย มึงไม่ขึ้นไว้ปีใหม่แล้วเออ ไอ้ปื้มอ่ะ
อืม
ล็อกเดียวกับพ่อมึงเลยเดี๋ยวก็อยู่บนตู้เย็น
เห็นพี่เรียบด่วนด้วยไปตัดผมมาฮะ วัดท่าหลวงสนุกมาก โอ้โหขอบคุณครับ คิดถึงครับอาบอลพี่เนงโอ้โหขอบคุณมากลูก
นะอืม
สู้ๆนะปื้มนะ
ก็จะหลบหลังไงปากหวานเนาะ
อ่าเป็นกำลังใจกันให้เด้อ <laughs> เราตลบหลังเหรอ
อ่าทำมาปากดีแล้วก็อืมคิดถึงครับ
แต่เมื่อกี้ยัง แพร่มไอ้เหน่งอะ
ใช่ใช่มันไม่เหมือนเดิม
ใช่ไหม
พอมันแอบชักว่าวแล้วเขาจับได้แล้วก็มันเป็นเงี้ย
อ๋อ
อืม แอบชักว่าวแล้วพี่ชายมันจับได้อะ
อ๋อเหรอ
อืม
จริงไหมเนี่ย
อืม
อ๋อชักแล้วพี่ชายจับได้
ครับน้ำเอาภาพ
มึงเลิกพูดเหน่ง
หนักนะ แล้วรู้ด้วยชักใครอ่า อ่าบอกให้อย่างนี้
พี่เหน่งยังนอนกลนอยู่ไหมครับ ความจริงกูเริ่มเปิดแล้ว ขอบคุณมากครับไอ้เจ้าหญิงขอบคุณนะ รอเจอพี่บอลที่งานวัดกำแพงขอบคุณมากครับ จัดมาหนึ่งตับโอ้โห นี่ตอนนี้เหลือแต่หัวใจแล้วแล้วก็หมูสามชั้น
พอกันที ไม่ไหวแล้ว
เผ็ดเนาะ
ดี
กราบสวัสดีครับพี่บอลพี่เหน่งสวัสดีครับ
นี่ครับ
ขอบคุณของขวัญด้วยเด้อขอบคุณมากโอ้โหขายให้อีกแล้วนะไอ้เจ้าหญิงยายคลิ้งขอบคุณครับ ไม่มีตับมีแต่ใจนี่ คม พี่บอลมาเล่นกำแพงวันไหนเมษาครับ ว่ากำแพงเมษาผมจำไม่ได้แล้วว่า สี่หรือห้าอะไรผมจำไม่ได้แล้วว่า
ไม่ไหว
ผมเคยกอดพี่ด้วยที่เชียงใหม่ขอขอบคุณมากครับ ใครเจอผมอยากกอดผมเอาเลยครับผม นะฮะใครเจอผมอยากกอดผมเชิญเลยถ้าใครอยากเจอพี่เหน่งจะอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อยากยื่นเบียร์ให้อยากส่งของมึนเมาส่งไปเลยครับ